แม้ว่าละครชุดดวงใจเทวพรหมตอนดุจอัปสรจะลาจอไปแล้ว แต่บอกเลยว่ากระแสความน่ารักความฟินจิกหมอนของพระนางอย่างกองทัพพีคและมิ้นท์รัญชน์รวี ยังมีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆค่ะ
หลายๆคนก็เชียร์หนักมากจับตามองในความสัมพันธ์ของทั้งคู่นอกจอค่ะ ล่าสุดค่ะกองทัพพีคก็ได้ไปร่วมงานร้องโชว์เต้นโชว์แรปสุดเท่ทั้งหล่อทั้งเก่งโดนตกกันทั้งงานในงาน
ทั้งโชว์
Feed Y Award 2024 โดยพีคก็มาในลุค all black all ใจ ดีงามไม่ไหวจริงๆค่ะ โดยตอนจบงานก็มีการรวมพลพูดคุยกับแฟนคลับแบบเป็นกันเองด้วย งานนี้แฟนคลับก็มีการมอบของขวัญฝากกองทัพพีคไปให้มิ้นอีกด้วยค่ะ
อาศิระครับ อาศิระคือผาเบศ เพลงนี้ขอมอบให้กับดุจอัปสรที่อยู่ที่นี่นะครับผมทุกคน
พบกันในวันที่ฟ้าเห็นใจเรา และแค่เราสองที่มองตากัน เธอคือคนนั้นที่ฉันตามหา อ้าว อยากขอ ท่ามกลางหมู่ดาว ขอเสียงดุจอัปสรหน่อยได้ไหมครับ ได้พบเธออีกครั้ง แต่ในวันนี้เธอไม่เหมือนเดิมไม่ใช่รอยยิ้มที่ฉันเคยเฝ้ามอง กับเพียงแค่คำว่า เรา ไม่ใช่ มันจะหายไปเลยใช่ไหมคนดี อยากขอ ท่ามกลางหมู่ดาว ให้มีแค่เราสองคน และลืมทุกๆอย่างและเก็บวินาทีนี้ไว้
You through.
Whatever I do, we get to you. You ain't playing no, I ain't playing no.
หมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งอะไรหมูเด้ง
หมูเด้ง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 
โอเค หมูเด้งเหรอครับไม่ใช่เอาคาโบนาร่า
ที่จริงอ่ะซื้อให้มิ้นด้วยอ่ะตัวหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ถ้าพีคจะ ได้หรือไม่ได้
ได้ได้ได้ครับ
โอเค
อันไหนของเขา
ให้พีคเลือกเลยเพราะว่าซื้อมาสอง
โอเคได้ครับ ได้ครับได้ครับขอบคุณนะครับ
พีคมีคำถามค่ะขบวนแห่ที่มีเพลงจริงๆเหรอคะ
อะไรนะ
จะไม่มีเพลงหน้าขบวนแห่กฐินจริงๆเหรอคะ
พี่จะไปตัดรถเครื่องครับแล้วก็จะไปตัดไฟฟ้าที่นู่นเลย ใครมีโอกาสจะไปคือเมื่อกี้ตอนแรกอ่ะข้างในฮอลหนาวมากใช่ไหม แล้วไปมาไปมาพลิกใส่คอเต่าเลยตอนแรกยืนสั่นอยู่เฮ้ยหนาวพอขึ้นบนเวทีเฮ้ยมันก็ยังหนาวอยู่พอลงมาแล้วก็ไปห้องแต่งตัวเท่านั้นแหละ เริ่มทำพิษพอจะไปถ่ายรูปเท่านั้นแหละเหงื่อออกแล้วตอนนี้ก็ยังเหงื่อออกไม่หยุดเลยนะครับผม你好，嗨嗨，你好，谢谢谢谢谢谢，你怎么样？好久不见，还好吗？哦， thank you，谢谢。อีกประมาณ10 นาทีเนาะทุกคนเดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันมีใครอยากจะถามคำถามอะไรไหมครับคำถามนะคำถาม 你好，嗨嗨，你好，谢谢谢谢谢谢，你怎么样？好久不见，还好吗？哦， thank you，谢谢。ครับผม อาศิระครับอาศิระจุฑาเทพครับ
คนนี้หล่อคนนี้หล่อ
ครับผม
วันนี้โชว์รักยิ้มให้หนูดูยัง
อะไรนะ
รักยิ้ม
ทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้วเปล่า
อุ้ยหนูต้องดูทุกงาน
อะไรนะครับ ไม่เหนื่อยเลยครับเจอโอเชียนทุกคนนี้ไม่เหนื่อยเลย จากฝั่งนี้ครับ ขอบคุณครับเป็นการเย่ที่ low profile มากๆขอบคุณทุกคนนะครับ
แล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูไลฟ์วันนี้พีคอาจจะต้องรีบไปเพราะว่าแบตจะหมดแล้วนะครับผมอาจจะต้องขอ save แบตแป๊บหนึ่ง นะครับ ทำไมมีแต่คนไม่ได้ไม่ให้ no กี่เปอร์เซ็นต์แบตเหลือไม่ถึง 5% นะครับทุกคน พอดีpower bank พีคแบตหมดนะครับแล้วก็กำลังชาร์จอยู่ตอนนี้มันเลยชาร์จไม่ได้ Yeah, but if I ทุกคนครับถ้าพีคดับตอนนี้ไป
และต้องขอแสดงความยินดีกับมิ้นท์และเฟิร์สด้วยค่ะ ที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 21 กันยายนทั้งคู่ก็ได้ไปตีแบดแข่งขันรายการทีวีสามัคคีคัพครั้งที่ 5 ค่ะ โดยมิ้นท์และเฟิร์สก็ได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันประเภทคู่ผสมค่ะ เรียกว่าสวยเก่งครบเครื่องจริงๆค่ะ ช่อง DN2Party ขอร่วมแสดงความยินดี ปรบมือรัวๆให้เลยค่ะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ